ปีโป้กัมมี่เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อย
เอาละฮะคุณผู้ชมครับได้เวลาที่จะเฟ้นหานักกินหมี่ฮุ้นกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมินี้ฮะ
อาหารใต้บ้านฉลองฮะ
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าคุณมองคึกคักเล่าร้อนมากมันรู้สึกยังไงสองบอก
อ่ะเพราะเมื่อสักครู่นี้นั้นคุยกับพี่พืชเจ้าของร้านไปแล้ว
อ่า เป็นไง
อาหารนี่มันเผ็ดร้อนมันอร่อยมันทำให้ผมเนี่ยได้ burn
เบอร์ฮะ ฮะ
ไม่ได้ burn ไง
อ๋อ burn
burn ร่างกาย
มันมันมันตื่นตัว burn มันจะ burn อย่างงี้แต่บอกเลยว่าจะไม่
เออ ใช่
burn อย่างเดียว
ยังไงอีก
เพราะว่าของรางวัลพิเศษของเรา
โอ้โห
มีทุกสัปดาห์
ฮะ
และก็พิเศษทุกสัปดาห์
อยากรู้เลยลูกพี่
รับรองว่าไม่ burn เหมือนคุณแน่ต้องดีมากๆถ้าอยากรู้ใช่ไหมครับไปดูกันเลยนะฮะ
อืม
รางวัลสำหรับผู้ชนะในวันนี้จะได้ไปฟินกันยกแก๊งที่ร้าน Refine Kitchen นั่นเอง ร้านอาหารสไตล์เลบานอนแท้ๆที่มีหลายสาขา แถมอร่อยด้วยผักออร์แกนิกแบบสดๆ และปราศจากผงชูรสทุกเมนู เริ่มกันที่เมนูชาวานมาเมนูอาหารสไตล์เลบานอน โดยตัวแป้งที่ห่อจะเป็นขนมปังอาหรับที่ทางร้านอบขึ้นมาเองแบบสดใหม่ทุกวัน ห่อกินกับไก่หมักเครื่องเทศสูตรเข้มข้นที่นำไปย่างกับน้ำมันมะกอก ทานร่วมกับเฟรนช์ฟรายผัก และราดตามด้วยซอส จัดเต็มแบบที่กัดไปคำเดียวอร่อยครบรสทุกสัมผัส ต่อด้วยข้าวหมกชิดคาบับหรือข้าวหมกอาหรับที่ใช้ข้าวบาสมาตินำเข้าจากอินเดีย เม็ดเรียงยาวเป็นเอกลักษณ์ หมักกับผงเครื่องเทศที่กลิ่นหอมเตะจมูก มีให้เลือกทานทั้งอกไก่ย่างและเนื้อบดล้วนแน่นๆ ทานคู่กับอาราบิกสลัดที่คลุกเคล้ากับซอสทับทิมสูตรพิเศษของทางร้านโดยเฉพาะ เป็นเมนูที่หอมกลิ่นเครื่องเทศกำลังดี ติดเผ็ดนิดๆอร่อยถูกปากคนไทยส่วนอีกเมนูที่มีวิธีกินแบบอาหรับแท้ๆก็ต้องแคบับ แป้งสไตล์อาหรับทานคู่กับเนื้อย่างและสลัดหอมแดง หรือจะเลือกเป็นไก่เตาชิดทาวุก เนื้ออกไก่ไร้กระดูกหมักเครื่องเทศย่างหอมๆ เพียงฉีกแป้งใส่เนื้อสัตว์และตามด้วยผักย่าง ไม่ว่ากินแบบไหนก็ถูกใจได้รสชาติอาหรับแน่นอนครับ ตามไปสัมผัสเคบับสไตล์เลบานอนแท้ๆได้ที่ร้าน Refine Kitchen สาขา Meeting Mall บางอ้อ สาขาทาเลนต์กรุงเทพกรีฑาเจ็ดและสาขาเปิดใหม่เดอะมอลล์บางกะปิโซนฟู้ดคอร์ทชั้น จี กันได้เลยครับ
โอ้โหลูกพี่
ต้อนรับปีใหม่
โอ้โหแค่ต้นปีเนี่ยต้อนรับปีใหม่ของรางวัลนี่ก็เด็ดเลย
จัดมาบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
ครับผม
ต้อนรับไปปีใหม่
อ่ะแล้วก็ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้อนรับผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสามคนกันแล้วด้วยนะ
อยากเห็นมากครับ
อ่าโอเคพี่พีชจะรออะไรคุณผู้ชมฮะไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรากันเลยฮะ
คนแรกคุณม่อนวรากรวรุณเจริญธรรม อายุ ยี่สิบแปด ปี เจ้าของฉายานักกินชาวเกาะ ดูจากฉายาและการแต่งตัวเนี่ยก็ชัดเจนซะเหลือเกิน เพราะพ่อหนุ่มคารมดีคนนี้เขาแต่งตัวเป็นชาวเกาะนั่นเองครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะกินเก่งพอๆกับการพูดจาซะด้วย แต่ใครจะไปรู้ว่าคุณม่อนอาจจะกินได้น้อยกว่าผู้แข่งขันคนอื่นๆก็ได้
เราจะถามคุณม่อนครับวันนี้เรามาในธีมโอ้โห
ผมเป็นคนใต้ผมเป็นชาวเกาะชาวเกาะ
เฮ้ย
เฮ้ยกะทิเหรอ
ก็เมียกินว้าย
ไอ้เหี้ย
แล้วปกติเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนกรุงเทพมหานคร
อ๋อเสียงเขาเพราะนะ
ใช่ครับผมเป็นคนกรุงเทพ
อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภออำเภอบางซื่อครับ
อ๋อตำบลครับผม
ตำบลบางซื่อ
อ่า เขตครับผม
เขตบางซื่อ
เฮ้ยเฮ้ยมันหัวไว เล็กมาตานีครับ
บางซื่อครับว้าย
แม่ปกติอาหารใต้ชอบไหม
ชอบมากครับ
จริงป่ะ
แต่ไม่ใช่แค่แกงใต้ที่ผมกินได้ผมกินได้หลายอย่างไม่จะเป็นแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตกนี่ได้หมดเลย
ไอ้ย
โอ้ยเยอะ
ใช่
ก็ไม่ไหวแล้วหมดตลาด
ได้ได้หมดนี่จริงๆผมเนี่ยผมไปซ่อมรถแถวนู้นก็ได้นะ
จริงป่ะแล้วอะไรเป็นรถ
ไม่ว่าจะเป็นแบบเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเดียนห่างยางแฟบแหนบตายแต่ไม่จ่ายไฟไม่จานสตาร์ทพังนี่
วันนี้คิดว่าจะแข่งได้ทั้งหมดกี่จาน
อย่างน้อยๆยี่สิบครับ
ยี่สิบจาน
ไหวอยู่แล้วพี่สบายนี่
นะฮะถ้าชนะจะพาใครไปฟินครับคุณม่อน
ผมพาแฟนไปฟินครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
แฟน
ใช่ครับ
แฟนมีกี่คน
แฟนมีสี่คนลูกอีกสองอะไรวะพี่
คือพูดเล่นที่พูดมา
พูดจริงหมดเลย
แฟนนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายว้าย
หัวไวมากนะนี่คือว่าเขามีความสามารถพิเศษนอกจากเรื่องกินเนี่ยผมยังไม่เห็นแต่การที่หัวเขาไวมากในการต่อมุกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก่อนที่เขาจะต้องไปลงสนามจริงแล้วเขาจะพาแฟนไปฟิน
ครับ
ให้เขาไปพักผ่อนก่อน
ครับผม
เตรียมตัวสักนิดนึง
ได้เลยพี่พีชนะฮะกินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับคุณม่อน
คนที่สองคุณไม้คิวณัฐฐาพันธ์ช่วยประคองอายุ ยี่สิบ ปีเจ้าของฉายาเลือดข้นคนใต้ถึงคิวหนุ่มใต้อารมณ์ดีของเราแล้วครับต้องบอกเลยว่าดูจากรูปร่างประมาทไม่ได้ครับคนนี้เพราะเห็นผอมๆบางๆเนี่ยกินจนเป็นแชมป์ของรายการเรามานักต่อนักแล้วครับ
ปกตินี่ไมค์คิวเป็นแบบคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนชุมครับ
โอ้ยชุมพร
ไม้ชุมแพครับ
ชุมแพมันขอนแก่นไอ้บ้า
อ๋อโทษทีครับผมผมเป็นคนชุมพรอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นคนชุมพรใช่ไหมอยู่อำเภออะไรครับ
หลังสวนครับ
หลังสวนหลังสวนชุมพร
หลังสวนจตุจักร
ปกติไมค์คิวอยู่ชุมพรอยู่แล้วเนี่ยทานอาหารใต้ก็คือต้องบอกว่าบ่อยแล้ว
โอ้โห
รสจัดจ้านนี่ได้แน่นอน
แน่นอนครับพี่พิษเห็นเส้นเลือดผมไหม
ครับผม
ที่ดำๆนี่ไม่ใช่เลือดไม่ใช่เลือดเสียนะ
ทำไมอ่ะ
อ่านั้นนี่ไตปลาไหลมาอย่างนี้เลยข้างหัวใจ
แล้วถ้าวันนี้ชนะจะพาใครไปฟินครับ
ก็ต้องก็ต้องพาแฟนผมไปสิครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยคือต้องยอมเขานะเขาจะพาแฟนเขาไปฟิน
ใช่
มีแต่คนพาแฟนไปฟิน
นั่นน่ะสิ
อิจฉาไหม
โอ้แฟนสวยมากแต่ดูผมสวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยเอ้า
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยพี่เสก พี่เสก
ไม่น่าเลย
ก็ไม่น่าเล่นเยอะเลยไป
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยแต่อย่างนี้ดี
เฮ้ยพระประแดงไปเลย
ต้องเราเป็นคนชุมพรยังเป็นคนชุมพรอยู่นะ
ครับโดยแท้เลยครับผมแต่ว่า
เราหล่อนะ
เป็นพ็อปเป็นพ็อปให้มันดูเหมือนใช่
แต่วันนี้นะ
วันนี้หล่อนะ
อันนี้มาอันนี้คือเขาหล่อนะ
ไมค์คิวครับวันนี้คิดว่าจะกินได้ทั้งหมดสักกี่จาน
เมื่อกี้ไปยี่สิบใช่ไหมพี่
ฮะ
ผมเอาเลยสี่สิบผมมั่นใจ
กันแต่ให้เขาไปพักผ่อนก่อน
ได้เลย
เพราะว่าเขาต้องเตรียมตัวเยอะนะ
โอเคครับพี่พีทครับผมกินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับไมค์คิว
และคนสุดท้ายคุณเคน สิทธิชัยศรีสุขใส อายุ ยี่สิบสาม ปี เจ้าของฉายา นักเต้นแห่งสวนยาง ที่ฉายาของคุณเคนบอกแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นตัว entertain ประจำกลุ่มเลยก็ว่าได้ ก็น่าเชื่อนั่นแหละครับ เพราะเขาพกความมั่นใจมาสักขนาดนั้นว่ายังไงยังไงวันนี้ก็ต้องชนะอยู่แล้ว แต่ว่าคุณเคนเนี่ยจะเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งสองคนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับ
คือปกติพี่เคนเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนสุราษฎร์
โอ้อันนี้จริงแท้ๆเลยเหรอครับ
แท้ๆเลย
แต่กำเนิด
กำเนิด
พ่อเป็นคน
สุราษฎร์
แม่
สุราษฎร์
เจอกันที่ไหนครับ
เจอกันที่สุราษฎร์
แต่ว่านี่ของแท้นะ ผมดูเลยว่าลีลาเขาเนี่ยนอกจากเรื่องการกินเรื่องเต้นเต้นอะไรนี่เขาต้องดีเลยนะ
จริงป่ะ
ดูท่าแล้วอ่ะ
จริงป่ะ
ดูสิ
สักหน่อยไหม
เอาสักนิดนึง
เอาสักนิดนึง
นะครับผมเออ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 
ได้ไหมพี่
ไฟมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเพลงมาไฟเปิดว่ะ
ไฟเปิดเลย
แล้ววันนี้พี่เคนคิดว่าพี่เคนจะกินได้สักกี่จานครับ
อ่านะสักห้าสิบ
โอ้ยชนะทุกคนคนแรกยี่สิบคนที่สองสี่สิบพี่เคนบอกห้าสิบ
เห็นผู้เข้าแข่งขันสองคนนั้นรู้สึกไงบ้าง
คือขำแห้งเลยอ่ะ
จริงป่ะขำยังไง
เบสิกเลย ขำแห้งเลยเพราะว่าเราสู้ได้อยู่แล้วเรานี่ดู
ดูดิ
เป็นไงฮะดูดิ เริ่มแต่เดินดูเขายังมี step เต้นดู
ไอ้เหี้ย
เออนี่มีพลิ้วมีพลิ้วแล้ววันนี้ถ้าเกิดชนะครับพี่เคนจะพาใครไปฟินครับ
เอาเป็นพี่สาวก็แล้วกัน
โอเค
ดังนั้นให้พี่เคนพักผ่อนก่อน
โอเคครับผมนะฮะกินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับพี่เคนครับ
ต้องบอกเลยว่าหนุ่มๆทั้ง สาม คนของเรามาพร้อมกับความมั่นใจ และพกความเฮฮากันแบบเต็มที่มากันเลยทีเดียว แต่ละคนไม่มีใครกลัวใครเลยครับ แต่อย่าลืมว่าคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นแชมป์นักกินกระเพาะเหล็กประจำสัปดาห์นี้ ก็ต้องไปลุ้นพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันก่อนครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สาม คนจะต้องแข่งกินหมี่ฮุ้นแกงไตปลา และผู้แข่งขันต้องทานให้ได้มากที่สุดในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ระหว่างการแข่งขันทีมงานจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนทำเพื่อเพิ่มสีสันและสร้างอุปสรรคให้กับการแข่งขัน เมื่อหมดเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ทีมงานจะนับจำนวนจาน ใครที่กินได้มากที่สุด คนนั้นจะเป็นแชมป์นักกินหมี่ฮุ้นแกงไตปลา กระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิอาหารใต้บ้านฉลองไปเลย
รู้กติกากันเรียบร้อยแล้ว เจอผู้แข่งขันเรียบร้อยแล้วครับพี่พีทครับ
เขาดาวครับผม
อ้าวมาเฮ้ยเดี๋ยวเขายังไม่ได้กินเลยว่าเขาดาวอะไรอ่ะ
เช็คความพร้อม
เอาเช็คความพร้อม
เพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าผู้แข่งขัน พร้อมไหมครับ พร้อม โอ้โหนี่เขาพร้อมกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับผม
เริ่มกันแล้วครับสำหรับศึกการแข่งขันของ สาม หนุ่มอารมณ์ดีของเรา แต่ละคนเนี่ยก็ดูไม่มีใครยอมใคร และมีหนำซ้ำยังกินกันแบบดุเดือดตั้งแต่เริ่มการแข่งขัน และขิงกันไว้หนักชนิดที่ว่าพูดไปกินไปเลยทีเดียว ยังไงค่อยๆกินก็แล้วกันครับ พอดีเพิ่งจะเริ่มการแข่งขันเท่านั้น ค่อยๆกินค่อยๆไป เดี๋ยวกินเร็วไปจะจุกไม่รู้ตัวเอานะครับ
คิดถึงบ้านสุดๆเลยพี่คือแบบอร่อยอ่ะคือแบบร่อยนี่ร่อยอย่างแรง
เป็นรสชาติที่แบบ คือใต้แท้พี่ มันก็แบบเราก็คนใต้เราก็รู้ใช่ป่ะว่ามันแบบประมาณไหน
ชิลครับ ได้เยอะๆแน่นอน
อาจารย์ม่อน
ไปครับ
โอ้โห เป็นไงฮะตอนนี้
นะ
รสชาติเป็นไงบ้างอาจารย์ม่อนครับ
เรื่องในปลา
เด็ดเลยนะ
เด็ดมาก
สุดยอดแล้วบอกคำนี้วางแผนการทานแบบไหนบ้างครับ วันนี้คือแบบเราจะรีบตั้งแต่ต้นเพราะมันแข่งระยะยาวอาจารย์ม่อนวางไว้เราต้องรีบตอนต้นก็ไปรีบตอนกลางรีบตอนปลาย
อ่า ผมว่าเราไม่ต้องรีบเลยค่อยๆไป
อันนี้
มีเวลามันเยอะครับใช่ใช่อันนี้อย่างที่ผมกินสี่จานเหมือนผมยังไม่ได้กินเลยนะใช่ใช่ใช่ค่อยๆไปดีกว่าครับ
มาคนที่สอง
ไปดูแผนการคนต่อไปของหนุ่มใต้แท้ๆคนนี้
ไมคิว
ไม่
ไม่ตอนนี้ไมคิววางแผนทานการทานแบบไหนบ้างครับเร่งปลายเร่งต้นหรือว่าแบบเร่งตอนกลางหรือว่ายังไง
ต้นได้ปลายแรงครับของผม
หยอ
ก็คือว่า
ตอนกลางแผ่ว
ตอนกลางก็ไปเรื่อยๆครับพี่ก็เราเวลาเยอะ
นี่เวลาเยอะแต่ว่ามาดูผลกันอีกทีว่าไมคิวจะทำได้ตามแผนเขาไหม
โอเค
ไปฮะมาคนต่อไปกัน
มาแค่ สิบห้านาทีแรกเท่านั้นเองฮะกับผู้เข้าแข่งขันคนที่สามของเรานะครับผมพี่เก
เ
ดูที่เขาเตะมือเฮ้ยเอามายกมือก่อน
มามามาถามหน่อยไหนๆก็อาหารบ้านเกิดเมืองนอนแล้วพี่เคนวันนี้เราวางแผนการทานแบบไหนบ้างเร่งปลายเร่งต้นหรือว่าเร่งแบบตอนกลางหรืออะไรยังไง
คือเร่งต้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปจุกตอนปลาย
speed ต้นเนี่ย
speed ต้องดี
กินไปก่อนเนี่ยเรากินเร็วๆใช่ป่ะบางทีกินไปบางทีคนอื่นท้อแล้วยิ่งเราตามไม่ทันอันนี้เป็นมันมันเป็นมันเขาเรียกว่าจิตวิทยาเหมือนกัน
ครับพี่
แต่ถ้าเราจุได้นะปลายแบบไม่แผ่วมากเร่งต้นเนี่ยเหมือนไปรอคนอื่นได้อันนี้อันนี้อันนี้ก็
โอเค
ก็ดีนะเป็นแผนที่ดี
ใช่ไหมพี่พี่
เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนะเพราะมันแข่งระยะยาวนะว่าเคนจะวางแผนแผนเนี่ยได้ตามที่เคนคิดไหม
เพราะเมื่อสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ใช่
นะครับผมอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับเราอัปเดตนะสิบห้านาทีแรกให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเท่านี้ได้รู้ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเวลาอีกยาวไกลเหลือเกินและที่สำคัญพี่พีทเขาจะไม่ได้กินสบายๆอย่างที่
บอกใช่
นะครับเพราะว่าพวกเขาต้องเตรียมตัวรับโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบแรกกันเร็วๆนี้ด้วยฮะ
ผ่านช่วงแรกของการแข่งขันไปเรียบร้อยสำหรับ สาม หนุ่มหัวใจใต้ของเรา ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนก็มีเทคนิคการกินที่ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ รวมถึงทางรสชาติของอาหารเนี่ยก็บอกเลยว่าขนาดคนใต้แท้ๆยัง confirm ว่าหรอยจังหู้ แต่อย่าลืมครับว่าความเผ็ดของอาหารก็ยังคงมิได้หนีไปไหน กินกินไปในช่วงหลังอาจจะเผ็ดได้ครับ และอย่างที่บอกการแข่งขันของเราไม่ได้กินกันแบบรวดเดียวจบ เรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์ถึง สอง รอบให้ทุกคนได้ทำกัน และวันนี้หนุ่มๆทั้ง สาม คนของเราจะต้องเจอกับโจทย์เซอร์ไพรส์แบบไหนบ้าง จะเป็นยังไง ช่วงหน้ามาดูกันครับ